วันนี้จะมาพาพวกเราเตรียมตัวไป trekking เบาๆแบบของหมอนะคะ หมอเริ่มหลงเสน่ห์ของการไป trekking เริ่มจากไปเที่ยวที่กิ่วแม่ปานค่ะที่ดอยอินทนนท์เชียงใหม่นะ ตรงนั้นเขาจัดการการท่องเที่ยวอย่างดีมากทำให้การ trek ของเรานั้นเนี่ยในเวลาอันสั้นเราได้หลงเสน่ห์ของการเดินป่าที่จัดการอย่างเหมาะสมและไม่อันตรายจนเกินไป หลังจากนั้น สาม ปีที่แล้วได้มีโอกาสรู้จักดินแดนที่เรียกว่าโดโลไมต์และในทัวร์ที่ไปเนี่ยเขาก็จ้างไกด์ local ที่สอนเราให้ค่อยๆรู้จักการ trekking อย่างปลอดภัยและเหมาะสมนะคะ ก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ชอบการ trekking มากนะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับพวกเราว่า สมมุติว่าถ้าเราเตรียมตัวจะไป trek นั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เพื่อความปลอดภัยและทำให้การ trek นั้นเนี่ยมีความสุขตัวเราเองนั้นไม่บอบช้ำกับการเดินนาน ไม่บอบช้ำกับการเดินป่าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น trek แบบ one day ในทุกสภาพอากาศนะคะ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆคือรองเท้าค่ะ รองเท้า trekking ที่ดีนะคะ จะต้องเป็นรองเท้าที่ถึกค่ะ มีความป้องกันหิน ป้องกันอะไรที่จะมาชนเท้าเราได้ เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยจะต้องมีความหนา มีความแข็งแรงนะคะที่กันว่าอะไรมาโดนเราด้านหน้าได้ พื้นจะต้องกันลื่นเป็นอย่างดีนะคะ เห็นไหมคะ ดอกมันเนี่ยหนามากกันลื่นเป็นอย่างดี บางคนก็จะชอบที่ว่าระวังตรงข้อเท้าของเราด้วยนะคะ ถ้าแถมความเป็น weatherproof หรือกันน้ำได้ เวลาเดินแล้วเราก็ลุยไปได้เลยได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้เป็น weatherproof เวลาเปียกมาก็ไม่สร้างความรำคาญให้เรามากนักนะคะ รองเท้า trekking ที่ดีตอนนี้ก็หาได้เยอะมากๆในท้องตลาดนะคะ อย่าลืมนะ หนึ่งก็คือตรงนี้หนา พื้นไม่ลื่น ระวังเรื่องข้อเท้าของเราเป็นอย่างดี ถ้าเป็น weatherproof ด้วยก็เป็นของแถมที่ทำให้เราสบายในการเดินมากๆนะคะ ตรงนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือไม้โพ บางคนเขาก็ไม่ใช้นะคะแต่ว่าตัวหมอเองอะพบว่าไม้โพช่วยเรื่องของการ balance ร่างกาย ช่วยป้องกันเราล้ม ช่วยถ่ายน้ำหนักในบางกรณีทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น บางคนใช้ไม้โพข้างเดียว ตัวหมอเองถนัดใช้สองข้าง ได้รู้จักไม้โพกับจากร้านที่ขายอุปกรณ์เดินป่าในเมืองไทยนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็สอน แล้วเขาก็กะระยะความสูงให้เราได้ ตอนนี้หาไม่ยาก อุปกรณ์เนี่ยก็จะทำได้หลายอย่าง วัสดุยิ่งเบา ยิ่งทำให้เราใช้งานได้ ยิ่งพับได้ทำให้เราเดินทางไปเทรคได้ทั่วโลก โดยที่พกพาง่าย เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ เรารู้แล้วว่าในการเดินป่าเราต้องพกอะไรที่เบา เสื้อแบบนี้เป็นเสื้อกั๊กแต่เบามากๆ แล้วก็ใส่ข้างใน ถ้าเราอยู่ในที่เมืองหนาว เราก็จะสามารถอุ่นที่อกได้ เพราะว่าพอหลังจากเดินเราไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มมีเหงื่อแล้วร้อน บางทีอ่ะเราใส่แค่นี้ก็เพียงพอ เพราะฉะนั้นหมอจะมีเสื้อ หมอจะมีเสื้อแบบนี้เยอะสำหรับการใส่ไว้ด้านในเป็นเป็นเวสหรือว่าเป็นเสื้อกั๊กด้านในซึ่งเบามากๆและวัสดุเนี่ยเขาจะอุ่นเบาแล้วก็อุ่น เพื่อให้เราเนี่ยเกิดความสบายในการเดินบางครั้งอากาศหนาวเราก็จะมีแจ็คเก็ตแล้วแจ็คเก็ตก็จะต้องเบาค่ะเพราะว่าพอเราเดินไปได้สักพักเราจะมีเหงื่อเราจะถอดแจ็คเก็ตเหล่านี้ออกมานะคะบางครั้งแจ็คเก็ตอาจจะเป็น windbreaker หรือกันลมได้ด้วยแต่เราจะต้องเลือกอันที่เบาเพราะว่าพอเราเดินเดินไปแล้วแล้วมีเหงื่อเราจะถอดเขาแล้วก็เอาไว้ที่เป้ข้างหลังของเรานะคะ เพราะฉะนั้นวัสดุของการเดินป่าต้องเบาอันนี้เป็นเป้ที่หมอใช้ประจำหมอพบว่าเป้ที่เล็กน้ำหนักเบาและเมื่อใส่แล้วนะคะมีความกระชับไม่ตรงเตงอ่ะ เนี่ยต้องอย่างนี้เลยกระชับเนี่ย นะคะทำให้เรา เดินป่าแล้วเราก็คล่องตัวไม่ใหญ่มากไม่ต้องตรงเตงอันนี้ one day นะไม่ได้ไปค้างในเป้นี้จะมีอะไรบ้างก็อุปกรณ์ช่วยชีวิตทุกอย่างนะคะก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลนะอุปกรณ์ให้ความอบอุ่นร่างกายแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อาหารและน้ำต้องไม่ลืมยานะคะอาหารและน้ำก็จะเป็นกลุ่มไอโปรตีนบาร์น้ำขาดไม่ได้ในการเดินป่านะนอกเหนือจากนั้นก็จะมีหมวกนะหมวกแล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนถ้าไปเมืองหนาวก็อย่าลืมผ้าบัฟที่จะกันลมด้วยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สำหรับคนที่อยากจะไปเทรคหนึ่งศูนย์หนึ่งว่า สิ่งของที่เบาสิ่งของที่ช่วยให้เราอิ่มน้ำยาสิ่งของที่ทำให้เราปลอดภัยเป็นเรื่องจำเป็นหวังว่าวันนี้หมอจะช่วยจุดประกายคนที่อยากไปเทรคนะคะสำหรับกางเกงถ้าเป็นที่ร้อนบางทีหมอก็ใส่ขาสั้นแต่ส่วนใหญ่หมอจะใส่ขายาวที่ห่อหุ้มและให้เกิดความปลอดภัยนะซึ่งเดี๋ยวนี้กางเกงเทรคมันก็มีเยอะแล้วที่สำคัญเป็น weatherproof ด้วย กันเปียกกันฝนได้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราโดนฝนเราก็เกิดความสบายตัวเวลาเราขึ้นเขาเนี่ยบางทีอากาศมันจะแปรปรวนมากฝนมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางทีถ้าเปียกมาลอกมาแลกอ่ะจะทำให้เราเดินป่าไม่สบายนะคะวันนี้หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มไปเทรคนะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะการเทรคเนี่ยทำให้เราติดใจกันเลยทีเดียวแต่เราต้องเตรียมตัวนะคะทั้งร่างกายอุปกรณ์นะก็ให้เบาไว้แล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตวางแผนดีๆก็จะเกิดความปลอดภัยในการเทรคนะคะมาเทรคกันค่ะ